ข็งมากอะแข็งแล้วปวด
อืม แล้วกิน Cinnamon แล้วมันเป็นยังไงอะ
ก็ดีดีขึ้นนะทุกวันนี้เวลาจากของที่เขากินไม่ค่อยได้เขาก็เริ่มกินได้นะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกหน่อไม้ดองผักกาดดองอะไรนี่แตะไม่ได้เลยนะ
อืม อืม แล้วจะไปไป
แต่ปุ๊บ
แล้วไปหาหมอ หมอเขาไม่ให้ยาอะไรมาเหรอ?
โอ้ไปหาหมอทีไรเขาก็ให้ยาลดกรดแบบน้ำแบบ
อืม
แบบน้ำอะนะเขาก็จะให้มาตีสี่ห้าขวดแต่คือกินมันก็ไม่เป็นผลน่ะเราก็ต้องไปหาซื้อยาเมื่อก่อนนี้มันยังไม่ได้ค้นพบยาตัวนี้
อืม อ๋อ ตัว Cinnamon เนี่ยนะ
ก็คือ อ่าเพราะเราเพิ่งมาเจอเมื่อที่ว่าเราวิ่งไปที่บ้านอ่ะ
อืม
อันนั้นน่ะคือแย่แล้วนะตอนนั้นที่เราเป็นนะแย่แล้วเพราะว่าแฟนไปขับรถแมคโครสุพรรณไป
อืม
นั่งนั่งขับอยู่มันตีขึ้นมันตีขึ้นแล้วมันก็จะไปจุกอยู่ที่คอเนี่ยก็คือมันหายใจไม่ได้มันหายใจไม่ไม่สะดวกเลยเหมือนหายใจไม่ไหวอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็คือต้องกลับบ้านกลับมาก็ทำไงก็ไปซื้อยายาแก้ปวดยาแก้ขับลมอะไรอย่างเงี้ยซื้อปกติอย่างนี้แหละ
อืม
ก็กินมันก็แค่บรรเทาบรรเทาแบบว่ากินไปนิดนึงมันก็ดีขึ้นแล้วพอเวลาหมดฤทธิ์ยาหรือเราไปกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลับมาเป็นใหม่
อืม
ทีนี้ก็พาพาไปส่งพาลูกไปส่งที่โรงพยาบาล
อืม
ตอนนั้นหมอนัดเขาอยู่ไม่ได้ทุกทีก็รอได้เขาต้องขับรถกลับบ้านมาหายากิน
อืม
เพราะว่าเขาหายใจไม่ไหวเขาบอก
อืม
ก็เลยเขาบอกว่าเนี่ยดูในเฟซอ่ะเนี่ยดูตัวเนี้ยดูในเฟซเขาบอกอ่าไปไปกันไหมเออโทรดิเขาว่าลองโทรดิแล้วก็เลยที่หนูโทรหาพี่นั่นแหละ
อ๋อ ที่ว่ามาจากไอ้ที่จำได้แล้ว พี่ว่า ที่ว่ามาจากเขางู ที่ว่ามา จะเอาให้ได้ <laughs>
ใช่ที่บอกว่ารอไม่ไหวแล้วถ้าจะรอส่งที่พี่บอกว่าให้ให้สั่งทางเพจได้เลยเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วก็คือเราต้องไปเอาเลยเราต้องการกินยาเลยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ อา
แต่ทั้งๆเราก็ไม่เคยกินแต่เราก็ต้องการจะลองแล้วเพราะว่ามันปวดมันมันปวดแล้วมันตีขึ้นแล้วเราหายใจไม่ได้ไง
อืม อื
ก็เลยไปก็นั่นแหละพอเขากินขวดแรกขวดแรกเลยนะ
ม จ้ะ
อาการมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะเขาก็นอนได้โอ้ยทีแรกนอนไม่ได้เลยนะ
อือฮึ
คือเรานอนแล้วมันตีขึ้นไงเราต้องลุกขึ้นมานั่ง
อืม
เขาก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกคืนทุกคืนเลย
อืม
ตอนหลังมาเนี่ยนะก็เลยพอกินยามันก็ดีขึ้นทุกวันนี้เวลาเวลาท้องเขาน่ะเมื่อก่อนโดนไม่ได้เลยนะ
อา
ใครเอามือไปโดนเลือดโดนอะไรหน่อยนะมันเจ็บไปทั้งท้องเลยนะ
เหรอ โอ้โฮทรมานเนาะ
จนเราคิดว่า เป็นอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวนะ
อื ม ๆ ๆ แล้ว แล้วแล้วกิน
แต่
Cinnamon เข้าไปแล้วนอนได้ไหม?
ปกติใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ก็คือนอนได้แล้วก็ จะกิน ของที่เขาชอบอะยังแต่เราก็ไม่ได้กินบ่อยหรอกแต่หมายถึงไอ้นานๆกินเนี่ยมันก็เป็นเมื่อก่อนอะแต่เราต้มผักกาดหรือแกงหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยเขากินได้แล้วนะ
อื
พวกเกี่ยวกับหมูกับเนื้ออะไรเขาก็กินเขาก็ไม่ปกติเขาก็ไม่เป็นอะไรนะเขาก็กินเขาได้
ม อืม
เราก็เลยแนะนำเคอรี่อ่ะเคอรี่ที่เอาของมาส่งเราน่ะ
อืม อืม
เขาถามว่าพี่นี่มันคือเขามาส่งเราทุกรอบทุกรอบไงเขาก็เลยถามว่าพี่อันเนี้ยมันคือยาอะไรก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยขอซื้อไปขวดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มา อ่าที่จะกินนะก็คือน้องสะใภ้
อ๋อ
เป็นมาหลายปีเป็นอาการเดียวกับเขาเลยแล้วก็ไปหาหมอก็คือก็ได้แต่ยาแบบเข้ามา
อืม
เชื่อไหมพร้อมแพทย์อ่ะพี่ ก็เคยแบบหนูก็เคยพาเขาไป
อือฮึ
พร้อมแพทย์อ่ะ
อือฮึ
ไปเจอหมอประสงค์ เขาก็บอกว่าข้างในนะมันต้องเป็นอะไรแน่เลยเขาก็ แนะนำให้เราส่องกล้อง
อืม
โหก็หลายหมื่นเนาะ
อืม
ตายแล้วเขาบอกว่าเพราะว่าถ้ากินยาเกี่ยวกับโรคกระเพาะของเขาอ่ะไม่หายเราต้องส่องกล้องนะเขาบอก เราก็โอ้ยไม่มีตังค์หรอกหมอเอ้ยจะเอาตังค์หาเช้ากินค่ำก็เลยไม่ส่องก็เลยซื้อยาสเปซสปากินเมื่อก่อนในอีโนขาดไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่าอีโนเนี่ยต้องมีติดทุกวันซองหนึ่งสิบห้าบาทค่าอีโนกับค่ากาวิคอนอ่ะเราหมดวันหนึ่งอ่ะเกือบร้อยนะ
อืม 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 อือฮึ อืม
ค่าเพราะสองอย่างนี้แล้วก็ L อะไรนะ แอร์ เอ็ก อะไรน่ะยาไอ้พวกลดกรดอะไรพวกเนี้ยเราต้องพกตลอดเลยนะ
อืม อืม
ก็ถึงได้บอกว่าน้องสะใภ้ว่าที่กล้าบอกให้เขาซื้ออ่ะเพราะอะไรเพราะว่า แฟนอ่ะ เป็นคนที่เป็นมานานหลายปีมากหลายปีเป็นหลักเกือบสิบปีตกสิบปีอ่ะ
อืม อือฮึ
เขาเป็นมาอย่างเงี้ยเขาขับแมคโครไปก็ซื้อแต่ยาแก้ปวดกินไปยาแก้ปวดเม็ดขาวเล็กๆนะ
อืม
แล้วก็ยาขับลมยาลดกรดที่เขาจะต้องกินอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ยาโรคกระเพาะยารักษาแผลในกระเพาะอะไรที่ใครว่าดีซื้อหมดสั่งหมดทุกอย่าง
อืม อืม อืม
ยาขมิ้น
อืม
ที่เป็นขวดเล็กๆที่สั่งทางทางไอ้นี้ก็สั่งก็สั่งมากินก็แพ้ขมิ้นคันไปหมด
<chuckles>
ก็ไม่ได้อีกขมิ้นหมอบอกว่าที่แพ้เพราะมันไม่ใช่ขมิ้นสดมันเป็นขมิ้นอะไรเราก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม อือฮึ สารสกัด
ตัวผสม
อือฮึ
ก็เลยเนี่ยแนะนำเขาเขาก็เลยบอกว่าสั่งสั่งสี่ก้อนเขาบอกนะ
อืม อือฮึ
เดี๋ยวถ้าเพราะว่าวันนั้นนะที่เขามาหาเราเขาก็เป็นทีแรกแนะนำทีแรกอะเขาไม่กล้าหรอกเขาไม่กล้าสั่ง
อืม ไม่กล้าสั่งชินเอม่อน
เขา
เองเลย <chuckles>
ใช่ เขาไม่กล้าสั่งคือเขาไม่รู้ว่าดีจริงเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเรามันก็ไม่ว่าหรอกทีนี้เมื่อวานซืนนะเขาพาลูกชายเขามา
อะฮะ ใช่ อือฮึ
พามาส่งมาส่งส่งให้อยู่ด้วย
อืม
ก็เลยเขาปวดท้องมา
อืม
เขาบอกว่าเป็นทุกวันเลยพักหลังมาน่ะเขากินอะไรที่มันย่อยยากไม่ได้เลย
อือฮึ
ก็เลยให้เขากิน
อืม
พอเขากินไปเขาแป๊บนึงมั้งเขาหายน่ะ
น่ะ
เออเขาก็เลยบอกว่างั้นสั่งเลยสั่งเลยเขาบอกเออก็ยอมรับยอมยอมรับว่าเขากินถูกอ่ะ
อืม <chuckles> อืม อ่าฮะ
เราคนอื่นเป็นยังไงนะแต่เรากินแล้วเราเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ไม่เห็นแล้วสั่งตลอดไม่เห็นเหรอ
เห็นว่าเออแล้วเราก็เลยสงสัยเอ๊ะกินกินแล้วกินต่อเนื่องกันเลยสลับกันกินของคนสองคนกับแฟนใช่ไหมอ่ะ
อ๋อคือแฟนอ่ะบบางทีเวลาหนูเป็นหนูก็กิน
อ๋อ
ก็หนูไม่ได้เป็นมากไงพอเวลาเรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เหมือนระบบย่อยเราอายุเยอะแล้วมันน่าจะไม่ค่อยดีหนูก็กิน
อืม อ่าดีแล้วจ้ะ
สองขวดบางทีเขาพกไปเขาก็จะจิบไงเป็นน้อยเป็นมากเขาก็จิบอย่างเงี้ยบางทีไม่เป็นเขาก็จิบสกัดของเขาไว้ไง
<chuckles> ดีใจนะเนี่ยกินทำยาซินนามอนแล้วแบบคนดีขึ้นอ่ะ
เขาเก็บอะ
โมยแล้ว
<chuckles> โม้เหรอแฟนบอกโม้เหรอ <laughs>
เม็ดธรรมดา
สี่สิบจ้ะงั้นหนูสั่งอ่าสี่สี่แถมสี่นะ
จ้ะ จ้าได้จ้ะเดี๋ยวส่งให้นะจ้ะ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
โทรไปสั่งยา โลละยี่จ้ะ